กุญแจสู่การปลดล็อกเป้าหมาย คนเกิดวันจันทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีความสุข ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับ ส่วนสำหรับใครบางคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองในปีนี้จะตั้งเป้าหมายว่ายังไงดี ก็ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะครับ เพื่อจะช่วยให้คำแนะนำหรือจะช่วยให้คุณสามารถตั้งเป้าหมายในปีนี้ได้นะครับ โดยคลิปนี้นอกจากจะแนะนำเป้าหมายแล้ว เราจะมาดูคำทำนายความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพในเดือนมกราคมนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเช่นกันนะครับ คนเกิดวันจันทร์ อะไรคือกุญแจสู่การปลดล็อกเป้าหมายในตัวคุณครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับ พลังงานพระแม่คงคาไพ่ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับ ในปี สองห้าหกแปด นะ คนเกิดวันจันทร์นะครับ เป็นเรื่องของการที่หากคุณได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่า เอ่อ ให้ความเมตตาต่อคนรอบข้าง ให้ความเมตตาต่อ เอ่อ ไม่ว่าจะคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามนะ จะเป็นสิ่งที่หนุนนำนะให้คุณเกิดความสำเร็จมากขึ้น จะเป็นกุญแจนะครับ จะทำให้คุณได้เพิ่มโอกาสนะ คุณได้ให้ผู้อื่น และผู้อื่นก็จะให้กับคุณเนี่ยกลับคืนมานะครับ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังนะกับความสำเร็จเหล่านั้นนะครับ อาจจะไปช่วยเหลือคนที่ เอ่อ เขาลำบากในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินนะครับ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนผลบุญนะ เป็นพลังงานบางอย่างที่จะเป็นกุญแจปลดล็อกความสำเร็จของคุณในปี สองห้าหกแปด ไพ่จะขยายว่าอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความสมหวังนะครับ เอ่อ ในเรื่องของการช่วยเหลือนะ ไพ่ขึ้นชัดเจนมากเลยนะว่ายิ่งคุณให้ก็ยิ่งได้นะ ยิ่งคุณให้ยิ่งเกิดความสมหวัง ไม่ว่า เอ่อ คุณจะมีเป้าหมายในการ เอ่อ การทำงาน การหาเงิน หรืออะไรก็ตามที่เป็นเป้าหมายของตัวคุณนะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะบังเกิดความสมหวังนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณวางแผนวางแผนเอาไว้ในปี สองห้าหกแปด เนี่ยก็สามารถดำเนินเดินต่อไปได้ แต่ก็ต้องเน้นย้ำนะในเรื่องของการที่ช่วยเหลือคนมากๆนะครับ ยิ่งช่วยก็ได้รับการช่วยเหลือกลับในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทอง หรือว่าการเพิ่มเงินเพิ่มทองเนี่ยก็จะสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ ต่อมาดูซิว่ายังไงต่อไพ่ขึ้นได้รับข่าวสาร อืม ได้รับข่าวสารที่ดีนะ ในปี สองห้าหกแปด เนี่ย ไพ่บ่งบอกนะว่าให้คุณเนี่ยเข้าไปหานะ เข้าไปหาผู้คน เข้าไปหาลูกค้านะครับ เข้าไปหา เอ่อ คนที่จะไปดีลธุรกิจด้วยนะครับ รวมไปถึงการ อ่า ให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับเขาด้วยนะครับ อยากที่จะ เลังเลว่าจะไปไม่ไปดีหรือว่ากลัวกังวลอยู่นะยิ่งเข้าหาเนี่ยคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณไม่คาดคิดตอบแทนได้หรือว่าคุณอาจจะนำของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับไปไปช่วยเหลือหรือว่าทำขนมเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปให้เขาก็ได้นะเหมือนสร้างแรงบันดาลใจนะสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้มันมีความสุขมากขึ้นเวลาเขาจะช่วยเหลือคุณคุณช่วยเหลือเขาเขาก็มองว่าเออตัวคุณเนี่ยมีน้ำใจนะเออตัวคุณเนี่ยมี จิตเมตตากับเขาแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ตามเขาก็เอ้ยอยากจะช่วยเหลือคุณเพราะคุณเนี่ยช่วยเหลือเขามาก่อนหรือว่ามีของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือว่าคุณเวลาคุณจะไปเจอลูกค้านะเออก็ มีโอกาสอาจจะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกับเขาก่อนก็ได้นะเออเป็นการสร้างรอยยิ้มนะเป็นสร้างความประทับใจเมื่อแรกพบเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้มันเหมือนเป็นความสุขเล็กๆที่เขาก็อยากที่จะดีลธุรกิจกับคุณต่อหรือว่าเขาก็อยากที่จะทำงานกับคุณไปต่ออีกเนี่ยมันเป็นการที่เหมือนสร้างพลังใจที่มันดลจิตดลใจเนี่ยทำให้งานเหล่านั้นหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูนะครับในเรื่องของไพ่ต่อมานะครับอยากที่สามดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นสร้างบุญนะครับอืมอันนี้เป็นการช่วยเหลืออันนี้จะเป็นในเรื่องของพลังงานทางจิตใจนิดหนึ่งเพราะไพ่ขึ้นสร้างบุญนะเป็นการอุทิศบุญนะครับเอ่อในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยนะไม่ว่าจะช่วยเหลือด้วยการกระทำไปแล้วเนาะช่วยเหลือการไม่ว่าจะอะไรก็ตามในเรื่องการช่วยเหลือผู้คนรอบข้างนะไพ่บอกเรียบร้อยแล้วแต่อันเนี้ยเป็นในเรื่องของการให้บุญนะบุญบุญให้ใครบ้างนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับให้กับเทพเทวาให้กับคนที่คุณ โกรธอ่าให้กับคนที่คุณเกลียดอ่าในปีที่มันผ่านมาดังนั้นปีนี้เป็นปีที่คุณต้องให้อภัยคนแล้วนะครับทั้งการกระทำแล้วก็ทำจิตใจด้วยนั้นในปีนี้นะครับอยากแนะนำให้ทุกๆคนนะครับก็ทำบุญนะสร้างบุญในการให้ทานการรักษาศีลการ นั่งสมาธิอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็อุทิศบุญนะครับให้กับเทพเทวานะครับให้กับตัวเองนะให้กับคนที่คุณเกลียดนะอภัยทานให้นะอภัยทานให้คนที่คุณเกลียดเนี่ยทำให้สิ่งนี้มาเป็นเหมือนพลังงานที่ทำให้ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามก็จะบังเกิดแต่ความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นคนเกิดวันจันทร์นะครับปีสองร้อยหกสิบแปดไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับไปถึงการที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะในเรื่องการอุปถัมภ์ช่วยเหลือเนี่ยซึ่งเป็นกุญแจที่ทำให้คุณเกิดความสำเร็จแต่กุญแจเหล่านั้นไพ่ขึ้นขยายในเรื่องของการที่เมื่อช่วยแล้วเนี่ยจะเกิดความสมหวังนะครับไปช่วยเหลือคนอื่นแต่การช่วยเหลือไปคนอื่นเนี่ยก็จะทำให้ คุณเนี่ยต้องออกเข้าไปหาด้วยนะเข้าหาแล้วก็เอาของขวัญเล็กๆน้อยๆไปให้นะรวมไปถึงการทำบุญสร้างกุศลและอุทิศบุญนะครับให้กับผู้คนรอบข้างก็จะทำให้สิ่งนี้เป็นกุญแจทำให้คุณเกิดความสำเร็จทำให้คุณเกิดความร่ำรวยทำให้คุณเกิดความสมหวังได้มากขึ้นในสองในปีสองห้าหกแปดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูสภาวะพลังใจนะครับของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนมกราคมนะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง ตำแหน่งแรกนะครับ ตัวตน ไพ่ขึ้นเป็น พระขันธกุมารนะครับ เป็นการกลับมาซึ่งพลังวังชานะ หมายถึงอย่างไรนะ <laughs> อาจจะฟังยากนะครับ แต่ว่าในตามความหมายนะ หมายถึงในเรื่องของการที่คุณเองมีพลังงานนะ ในเรื่องของความคิดนะ ความกล้านะ จะทำอะไรก็ตามมี มีพลังงานวังชาเนี่ย หมายถึงเรื่องของความสำเร็จ กายจะคิดมากขึ้น กายจะตัดสินใจมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณมีพลังใจนะ มีกำลังใจในการทำ มีแรงที่จะสู้ ทั้งประสบการณ์ ทั้งความรู้ ทั้งความสามารถจะเพียบพร้อมนะ ในเดือนมกรานะ ต้นปีด้วยนะครับ เวลา เวลาคุณจะทำอะไรก็ตาม ตัวตนของตัวคุณเนี่ย ยิ่งมีกำลังมากนะ ในการคิด ในการทำนะครับ สู้ร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งได้นะ ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่คุณจะลงมือทำด้วยหรือเปล่าในต้นปีนี้นะครับ อ่ะ มาดูซิว่าตำแหน่งต่อมาเป็นอย่างไร ดูซิ ตำแหน่งแรงปรารถนานะครับ ไปขึ้นเป็นพระนารายณ์นะครับ เป็นพลังงานของการช่วยเหลือนะครับ แรงปรารถนาของคุณเนี่ย เหมือนเป็นความต้องการของตัวคุณเนี่ย อยากที่จะช่วยเหลือคน ซึ่งต้องบอกตำแหน่งนี้นะ แปลกดีนะ เออ ตรงกับในเรื่องของเป้าหมายในปี สองร้อยหกสิบแปด คุณด้วยนะครับ คือการที่คุณเนี่ยอยากจะช่วยเหลือ เพราะว่าในเรื่องของเป้าหมายของคนเกิดวันจันทร์นะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยขึ้นเป็นพระแม่คงคานะ เกี่ยวกับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือ ซึ่งในแรงปรารถนาของคุณในต้นปีนี้นะ ก็ขึ้นเป็นพระนารายณ์ ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกในเรื่องการช่วยเหลือนะ ตรงตัวมากๆนะ ดังนั้นเนี่ย คุณก็เริ่มเริ่มที่จะลงมือทำได้แล้วนะครับ ในเรื่องของการที่อ่ะลองไปช่วยเหลือคนรอบข้างนะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้นะ คนใกล้ๆตัวคุณก็ได้นะ ญาติพี่น้อง พ่อแม่ของคุณนะครับ คนรักของคุณนะ คนใกล้ตัวคุณ เพื่อนร่วมงานคุณนะครับ ใครก็ได้ที่คุณอยากจะช่วยเหลือเห็นเขาตกทุกข์ได้ยาก เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น อ่า เขา รู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจคุณไปรับฟังเขาก็ได้นะ เขารู้สึก อยากที่จะ ให้คุณให้ใครสักคนมาช่วยเหลือเขาเรื่องงาน อ่ะ คุณเข้าไปช่วยเหลือก็ได้นะ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ สิ่งที่คุณไม่ต้องไปใช้เรื่องเงินก็ได้ แต่ใช้แรงกายแรงใจก็ได้นะ สิ่งเหล่านี้คุณเริ่มลงมือทำได้เลย และสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณเกิดความสำเร็จในท้ายๆปีด้วย หรือกลางๆปีได้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะ มาดูต่อในเรื่องวาสนา ไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธนะครับ พระพุทธไพ่ขึ้นเป็นพลังงานโชคที่มากับการสื่อสารนะ ปากพารวยนะครับ อ่า คือโชคมากับความแบบความสำเร็จจากการคำพูดนะ เออ ช่วงนี้นะ ใน ในเดือนมกราคมเนี้ย ปากของคุณนี่แหละนะ จะพาในเรื่องของความสำเร็จ พาในเรื่องของการเงินนะ ยิ่งพูดเก่ง ก็ใช้วาทศิลป์เก่งเนี่ย ก็ยิ่งดึงดูดทรัพย์เข้ามาหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ สำหรับคนโสด อ่ะ เป็นอย่างไรนะครับ มาดูเรื่องของอดีตนะ อดีตคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องอดีตคนโสดนะครับ ในเรื่องอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญนะ แล้วก็ขึ้นเป็นเก็บซ่อนความรู้สึกนะครับ อืม ในเรื่องอดีตมันมีหลายอย่างนะที่มันเกิดขึ้นเยอะนะครับ อันนี้มันคาบเกี่ยวนะ <chuckles> มันคาบเกี่ยวแต่ปี สองร้อยหกสิบเจ็ด นะ เออ แต่เข้าปี หกแปด แล้วนะ อย่ามาเก็บความทุกข์อะไรเลยนะ คือมันเก็บความทุกข์มาเยอะแล้วนะ อดีตมันเจอแต่เรื่องความเศร้า ความไม่สบายใจ ความทุกข์ ความแบบเก็บกดกดดันในเรื่องของความรักมาเยอะนะ มันเลยทำให้คุณไม่สามารถจะออกจากสิ่งเดิมๆได้ อันนี้ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันยังหลอมรวมคุณอยู่ และดูซิว่าจะส่งผลถึงปัจจุบันนี้ไหม ดูซิในปีมก ในเดือนมกราคมนี้นะครับ อืม ไพ่ขึ้นเก้าถ้วยนะ แล้วขึ้นทำความเข้าใจนะ อืม ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยก็ยังพอมีอยู่บ้างนะ ในเรื่องของความรู้สึกที่มันยังกลัวอยู่ ยังกังวลอยู่ ต้องทำความเข้าใจนะ ต้องรู้จักตัวเองเยอะๆ ให้กำลังใจตัวเองมากๆนะครับ จะได้ไม่ทุกข์ ไม่สบายใจอะไรก็เข้าใจตัวเองนิดนึงนะครับ ในการที่จะรู้จักตัวเอง อะไรที่ผ่านมาก็ปล่อยนะ ทิ้งเอาไว้ในปีที่แล้วเราทิ้งไปเลยนะ เรามาเริ่มต้นใหม่ดีกว่า เพื่อจะเปิดหัวใจของตัวคุณให้กว้างมากขึ้น เปิดหัวใจตัวคุณได้รัก ได้เข้ามาในชีวิตตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเนี่ยมันเป็นการกอด กอดหัวใจตัวคุณเยอะๆนะครับ คุณจะได้สร้างความอบอุ่น หรือสร้างพลังงานจิตใจ สร้างความรักดีๆกับคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูเรื่องของอนาคตสิ อนาคตไพ่ขึ้นแปดเหรียญนะ เราขึ้นการเดินทางนะครับ อนาคต อืม จริงๆแล้วความรักเริ่มดีในเรื่องอนาคตด้วยซ้ำไป แต่ก็ต้องเกิดจากปัจจุบันที่คุณเปิดใจได้ดีแล้วด้วยนะ เออ ต้องให้ดีด้วยนะ เพราะว่าในเรื่องของใจหากคุณยังพะวักพะวงยังกังวลเรื่องอดีตอยู่เนี่ย การจะไปต่อความรักมันก็ยากนะ เออ ต้อง ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่า เอ่อ ไพ่ขึ้นว่าจะเดินหน้าต่อเนี่ยมันก็ต้องมองไปข้างหน้านะ ไพ่ขึ้นมาชี้ใช่ไหม คือมองไปข้างหน้า ไปอนาคตหรือการสร้างความสบายใจให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง การไปท่องไปเที่ยวการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจ ในปัจจุบันเป็นจุดสำคัญมากๆ เพื่อจะให้คุณเปิดโอกาสเปิดความรักดีๆเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับ ดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดดาบนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นสร้างบุตรนะ อืม ในเรื่องของเจ้าตาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นความกังวลเหมือนกันนะ กังวลในความรัก กังวลในความเป็นคู่ของคุณ นิสัยของเขา ความเป็นตัวตนของเขา แต่ในตัวตนตัวคุณเนี่ยถามว่ามัน มันก็ไม่ได้แบบอะไรมากเยอะ แต่มันก็รู้สึกแบบไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ ไม่อยากให้เขาทำแบบนั้น ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้ แต่คุณก็พยายามปล่อยวาง พยายามจะอดทนมากกว่านะ กับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะ อ่ะดูซิว่าแล้วคู่เป็นอย่างไร ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นอธิษฐานนะ ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะครับ เอ่อ ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังเยอะนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ การที่ตัวเขาเองเนี่ย เขาเหมือนมีความคิดเยอะแยะนะ แต่แขนงเยอะมากมายกับตัวคุณด้วยนะ เหมือนเขาอยากที่จะให้ความรักเป็นแบบนั้น อยากให้ความรักเป็นแบบนี้นะ คืออยากจะเปลี่ยนแปลงนะ เออ อยากจะเปลี่ยนแปลงให้ อ่า คุณเป็นอย่างนั้น คุณแบบนี้ค่อนข้างจะกึ่งๆ เจ้ากี้เจ้าการด้วยนะ ต้องระวังเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ในส่วนตัวคุณก็อาจจะแบบเฮ้ยมันทำไม่ได้เฮ้ยมันมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่มันยังต้องแบบ เออบางอย่างก็เอออย่าอย่าเพิ่งเลยยังไม่อยากทำแบบนั้นยังไม่อยากทำแบบนี้นะมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองทั้งคู่เนี่ยต้องคุยกันเยอะๆนะในห้วงช่วงเดือนนี้จะเป็นจุดหลักสำคัญในการที่จะทำให้มันเกิดความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นอสูรผู้ถูกหลอกนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานในห้วงช่วงนี้นะต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะเพราะว่าในสิ่งบางสิ่งบางอย่างคุณต้องเสริมทั้งความรู้เสริมทั้งความสามารถเยอะๆมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่คุณต้องเอาชนะนะครับมีอุปสรรคหลายอย่างที่คุณต้อง สู้ต้องทำต่อนะครับไพ่ขึ้น ในเรื่องของอสูรผู้ถูกหลอกเนี่ยมันมีหลายอย่างที่คุณต้องอดทนรอนะต้องมีการกระทำเพิ่มขึ้นมีการบริหารจัดการให้ดียิ่งขึ้นจะได้ประสบความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นนะเพิ่มโอกาสตัวเองมากขึ้นแต่ก็อย่าที่จะหยุดทำอย่าที่จะยอมแพ้นะต่อสู้ต่อทำต่อจะได้เกิดความสำเร็จในเดือนมกราคมนี้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นหริหระนะครับในเรื่องของคนที่ทำเป็นพนักงานราชการเนี่ยไพ่ขึ้นหริหระเนี่ยคือเรื่องของผู้คนนะคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานของตัวคุณนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นการปฏิสัมพันธ์นะการไปพบปะการไปพบเจอนะครับในเรื่องของการใช้ทั้งคำพูดนะเนี่ยคือโชคมาเรื่องของคำพูดอยู่แล้วการพูดในสิ่งที่กับคนรอบข้างนะกับคนที่ทำงานกับคุณทำโปรเจกต์กับคุณนะการที่ต้องเข้าหาพบปะต้องพูดในสิ่งที่ดีๆนะอย่าไปปักจัดจนเกินไปนะเออก็ไม่ดีนะไปทำร้ายจิตใจตัวคนคนอื่นเนี่ยมันทำให้มันเสียในเรื่องของโอกาสเสียในเรื่องของการได้งานนะเออต้องระวังเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณถนอมน้ำใจหรือช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเนี่ยในเรื่องของแรงปรารถนาหากคุณได้ช่วยเหลือคนรอบข้างนะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานนะช่วยเหลือคนที่ คุณอาจจะ เฮ้ยไม่ต้องช่วยหรอกอะไรแบบนี้คุณอาจจะคิดแบบนั้นแต่ว่าการได้ช่วยเหลือคนเขาจะช่วยเหลือกลับคืนมาหาตัวคุณซึ่งเป้าหมายของคนเกิดวันจันทร์ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยขึ้นเป็นพระแม่คงคาอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันเป็นเรื่องของการอุปถัมภ์ช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นจุดที่คุณเริ่มที่จะช่วยได้เลยนะแล้วจะส่งผลนะไม่ใช่ส่งผลแค่เดือนนี้นะจะส่งผลทั้งปีดังนั้นเริ่มต้นจากการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานคุณก่อนนะครับทำให้ เปิดโอกาสเออเปิดพลังงานดีๆนะเปิดความสำเร็จในเรื่องของการงานของคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุกรรมนะครับพลังงานพระวิษณุกรรมนี่คือการที่เริ่มนะการสรรสร้างนะณธุรกิจของตัวคุณเนี่ยหากยิ่งหากคุณจะเริ่มธุรกิจในต้นปีเนี้ยเฮ้ยย่อมสำเร็จนะย่อมดีเลยนะอ่าถ้าคุณทำในสายงานเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์นะเออเกี่ยวกับการสรรสร้างนะสร้างตึกสร้างบ้านสร้างอะไรก็ตามเนี่ยก็ยิ่งดีใหญ่นะหรือการทำเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าการขายหรือธุรกิจอะไรก็ได้นะคือการที่เริ่มการเริ่มต้นการสรรสร้างอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นความสำเร็จของคนเกิดวันจันทร์นะแล้วเนี่ย ทำได้เลยนะสู้ต่อทำต่อได้เลยมีความปังในเรื่องของธุรกิจได้เช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงินนะครับ การเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง การเงินไพ่ขึ้นเป็นพญายมนะครับ ในเรื่องของการเงินมีเรื่องใช้จ่ายหลากมากหน้าหลายทางเหมือนกัน ต้องมีการคัดกรองให้ดี ต้องใช้สติให้อย่างมากๆนะครับ มีการประคับประคองการเงินเพราะมีรายจ่ายเข้ามาแบบเยอะมาก นั้นในสิ่งต่างๆที่คุณควรทำคืออะไร คือคุณต้องดูซิว่ารายจ่ายมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ รายรับเป็นยังไงบ้างนะ ต้องจัดการต้องแก้ไขอย่างไร ต้องเร่งปิดนะ เหมือนปิดประตูน้ำที่น้ำกำลังทะลักออกมาเนี่ย เออ เราต้องปิด ปิดก่อน ใช้สติปิดก่อน ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเงินมันจะรั่วไหลหมดจากการใช้จ่ายของคุณ จากการใช้อารมณ์ของคุณในการใช้เงินใช้ทอง จากการใช้นู่นใช้นี่มากไปนะ เออ มันทำให้ในเรื่องการเงินของคุณเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะหมดไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องได้ด้วยเช่นกันนะ ต้องระวังให้ดีนะครับเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันต่อนะครับ ดูว่าโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างโชคลาภไพ่ขึ้นไกรทองนะครับ ในช่วงช่วงนี้นะครับ โชคลาภมากับการขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ดังนั้นโชคในเรื่องของหวย เรื่องของตัวเลขเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีมา แต่มีมากับการที่เมื่อคุณเจอปัญหา คุณเจอเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหาของคุณเนี่ย มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาแก้ให้คุณ นั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเหมือนกันนะ ในการที่คุณไม่ว่าเจออะไรก็ตามก็เอาชนะได้นะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพช่วงนี้เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นนางมนสานะ สุขภาพช่วงนี้ต้องระวังนะ ในเรื่องของอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังนะ เออระวังให้ดีเหมือนกัน เพราะว่าปัญหาสุขภาพมันมันเป็นเรื่องของปัญหาเรื้อรังนะ คุณอาจจะแบกอะไรหนักๆ มีความเครียดสะสมในเรื่องต่างๆ มีความคิดความเครียดในคิดเรื่องงาน คิดเรื่องการเงิน คิดเรื่องความรัก คิดจนปวดหัวไหมนะ คิดจนปวดหัวเลยนะ แล้วปวดมันลามถึงไหล่ลามถึงหลังเลยนะ เออต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าเซลล์นี้มันเหมือนถ้าป่วยเรื้อรังเกินไปหรือปวดเรื้อรังเกินไป มันก็เป็นปัญหาสุขภาพในอนาคตได้ด้วยนะครับ ดังนั้นต้นปีแล้วรักษาสุขภาพรักตัวเองให้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ มาดูเรื่องของจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนตัวคุณไพ่ขึ้นเป็นนางราตรีนะครับ ไพ่ขึ้นคิดมากนะ อืม คิดจนทำร้ายตัวเองนะครับ คิดจนทำให้ทำอะไรไม่ได้นะ เออ บางทีมันติดเรื่องใจเนี่ย มันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะ คุณมีความคิดแบบร้อยแปดพันเก้า มีเป้าหมายร้อยแปดพันเก้า ก็ทำไม่ได้ มันติดที่ใจนะ ดังนั้นเริ่มต้นที่จะเกิดความสำเร็จ เริ่มต้นที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะ อะไรก็ตามเนี่ย เออ จะทำ หรือจะไปช่วยเหลือใครก็ตามในปี สองพันหกสิบแปด เนี่ย เริ่มต้นจากใจในต้นปีนี้ก่อน ปรับใจตัวที่ดีขึ้นนะ เอาจุดด้อยให้เป็นจุดแข็งให้ได้นะ แล้วก็เสริมในเรื่องของความที่คุณเองเนี่ย ถ้าคุณเสริมเรื่องจุดด้อยของตัวคุณได้เนี่ย ทำให้คุณกล้าจะพูดมากขึ้นได้ด้วยนะ เออ ทำให้คุณมีวาสนาปากกล้าหาพูดหาคนได้มากยิ่งขึ้น ทำอะไรมันก็สำเร็จได้นะ เอาชนะในเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่คุณ เอ้ย จะมีกำลังวังชาได้ยังไง มีต่อสู้ได้ยังไง ต้องเอาชนะในเรื่องจุดด้อยของตัวคุณให้ได้นั้นจิตใจเป็นสิ่งสำคัญมากในเดือนนี้นะหากคุณมีความกล้ามากขึ้นนะเอาชนะความกลัวได้มากขึ้นคุณก็จะมีกำลังวังชาที่จะ เป็นผู้ชนะสิบทิศนะในเดือนนี้เริ่มต้นแล้วผู้ชนะสิบทิศในทั้งปีได้ด้วยนะคุณต้องเริ่มจากใจตัวคุณนั่นเองนะครับ มาซิว่าอุปสรรคล่ะ อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นอยุติธรรมนะครับ คุณต้องบอกเลยว่าบางสิ่งบางอย่างนะมันอาจจะไม่ได้ดังใจตัวคุณนะอุปสรรคมันมากับเรื่องที่มันมีทั้งเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มีทั้งเรื่องที่คุณยังทำไม่ได้นะมีทั้งเรื่องในสิ่งที่มันมันเหมือนแบบ ถ้าให้ยกตัวอย่างเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าคุณอยากจะ ทำสิ่งนี้แต่เวลายังไม่พร้อมคนยังไม่พร้อมนะเอ่อไปเหมือนเราไปทำงานแล้วอ้าวเขาเลื่อนนัดเราอะไรแบบเนี้ยคือมันอยุติธรรมคือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหตุทำให้มันทำสิ่งนั้นไม่ได้นั้นมันก็เลยทำให้คุณจิตตกเห็นไหม <laughs> มันก็ย้อนกลับที่จิตใจนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณก็ตามคุณอย่า ละทิ้งเป้าหมายตัวคุณนะอย่าละทิ้งความตั้งใจของตัวคุณต้องสู้ต่อนะครับต้องทำต่อถึงแม้ว่าจะอุปสรรคจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ จุดมุ่งหมายนะสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณจะช่วยเหลือคนสิ่งที่คุณจะให้เกิดความสำเร็จก็อยู่ที่ว่าคุณมองอย่างไรคุณทำอย่างไรมากกว่านะครับอ่ะมาดูซิว่า ไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะ บอกอะไรกับคุณ ขอบารมีนะครับครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางปันไพ่สิทธิกิริยะนะครับ ไพ่ขึ้นปีชวดนะครับปีชวดคือการปรับตัวปรับตัวให้เก่งนะอย่างที่บอกว่าไอ้มาคืออุปสรรคมันมาคุณต้องปรับตัวนะเออไม่ว่าอะไรก็ตามเข้ามาหาตัวคุณถึงแม้ว่าจะไม่ได้คาดคิดคาดหวังไม่คาดคิดคาดฝันมันเจออะไรแบบนี้จงทำตัวให้เป็นเหมือนดังน้ำน้ำไปได้ทุกที่นะน้ำอยู่ในสภาวะอยู่ในภาชนะใดเนี่ยก็อยู่ได้นะอยู่ในแก้วก็อยู่ได้นะอยู่ในภาชนะใหญ่ก็อยู่ได้อยู่ในแม่น้ำก็อยู่ได้อยู่ในลำคลองก็อยู่ได้เป็นทั้งน้ำเย็นเป็นทั้งน้ำร้อนอยู่ได้หมดเลยดังนั้นคุณเป็นคนที่อยู่ในได้ทุกสถานที่นะหากคุณปรับตัวเก่งคุณก็จะเอาชนะในทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพญานาคคู่นะครับ ในเรื่องของพลังงานของการกระทำของตัวคุณนะในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์การเข้าหาผู้คนนะในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนก็จะเป็นจุดหลักสำคัญเหมือนกันนะครับยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะถ้าหากคุณไปดูในเรื่องของเป้าหมายประจำปีของตัวคุณเนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็นวันจันทร์ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ของของคนเกิดวันจันทร์นะไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคาเนี่ยคือเป็นการอุปถัมภ์ช่วยเหลือดังนั้นการที่คุณเริ่มที่จะช่วยเหลือคนนะเริ่มที่จะ อ่าไปหาผู้คนนะในเรื่องของคนรอบข้างก็ได้ช่วยช่วยในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้สิ่งนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าพอคุณช่วยแล้วมันเหมือนเป็นบุญคุณน่ะมันเป็นเรื่องของการที่ช่วยมาช่วยกลับนะเขาช่วยเหลือตัวคุณในยามที่คุณลำบากในยามที่คุณทุกข์นะสิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆผลบุญนะเออคุณก็ได้รับการช่วยเหลือตอบคุณจะได้รับในเรื่องของความสำเร็จมากขึ้นนะสิ่งสำคัญสิ่งนี้ก็อย่าหลงลืมกันละกันรวมไปถึงเรื่องของพลังงานทางจิตใจนะครับในเรื่องของ การกระทำของตัวคุณในเรื่องของความสำเร็จที่มาจากแรงผลักดันมาจากความที่คุณต้องกล้าจะคิดกล้าจะทำมากยิ่งขึ้นนะครับ ในช่วงช่วงนี้นะครับไพ่จึงขึ้นในเรื่องของพญานาคคู่เนี่ยให้คุณไปไหว้พญานาคนะเพื่อจะให้คุณเกิดความสำเร็จความสมหวังในทุกๆด้านในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักในเดือนมกราคมนี้นะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปิดทองพระพุทธรูปนะการถวายผลไม้นะครับอ่ะคุณอาจจะไปปิดทองพระพุทธรูปตามวัดวาอารามต่างๆใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับหรือว่าคุณไปวัดนะที่เกี่ยวกับ มีเกี่ยวกับพญานาคด้วยก็ยิ่งดีนะไปปิดทองนะทั้งพระพุทธรูปทั้งพญานาคเพื่อเสริมบารมีเสริมกำลังทรัพย์ให้ตัวคุณให้มีมากยิ่งขึ้นและนี่ซื้อ ผลไม้รากไม้นะซื้อผลไม้มาถวายพญานาคก็ได้นะเพื่อจะให้สร้างความอุดมสมบูรณ์นะสร้างความสำเร็จนะสร้างความสมหวังให้เกิดขึ้นกับตัวคุณในเดือนมกราคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมวาสนาตัวคุณดูซิว่าเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขสามนะครับ ไพ่ขึ้นเลขห้านะครับนั้นคุณมีเลขสามแล้วก็เลขห้าเนี่ยเป็นการเสริมในเรื่องของ การสื่อสารนะเสริมในเรื่องของความสำเร็จนะมีความกล้าเลขห้านะเป็นความกล้านะเรื่องของความสำเร็จนะเลขสามคือการต่อสู้การลุยนะไม่ว่าคุณจะพูดกับใครเจอใครก็ตามนะคุณกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำมากขึ้นนะสำเร็จมากขึ้นไม่เกรงกลัวนะแล้วก็ทำให้คุณ พูดอะไรก็ใครก็เชื่อพูดอะไรใครก็รักมากยิ่งขึ้นนั้นให้คุณนำเลขสามเลขห้านะครับทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมดวงของตัวคุณในเดือนมกราคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ